เรากำลังรู้สึกถึงศักยภาพ และธรรมชาติอันสูงส่ง ที่เกิดขึ้นในจิตวิญญาณของเรา เรากำลังรู้สึก ว่าเรากำลังเข้าถึงสภาวะแห่งการรับรู้ที่เต็มไปด้วยความสงบสุข และพลังงาน อำนาจที่ยิ่งใหญ่ คือความสำเร็จ ที่ไม่มีสิ่งใด จะปิดกั้นสิ่งวิเศษที่จะหลั่งไหล มาสู่ตัวเราได้เลย วันนี้ เราสัมผัสกับพลังงานอำนาจแห่งชีวิต และรู้สึกถึงอำนาจแห่งการเชื่อมต่อ ของจิตใต้สำนึก อย่างง่ายดาย เรากำลังรู้สึกถึงความเป็นอิสระ ที่ข้ามพ้นความกลัว เรากำลังรู้สึกอยู่กับประสบการณ์ และความรู้สึกที่ทำให้เราได้สัมผัส กับความสำเร็จ อย่างวิเศษที่สุด เราจะอนุญาตให้ตัวเราเองได้พบกับความสำเร็จ หรือความรู้สึกที่เราปรารถนา พลังอำนาจอยู่เหนือเงิน อยู่เหนือการครอบครอง อยู่เหนือวัตถุ ในโลกนี้ทั้งหมด มันคือพลังของหัวใจ และดวงวิญญาณ ที่ทำให้เราสามารถเผชิญหน้ากับอุปสรรค หรือทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ ในแบบที่เรา ไม่หวั่นไหวพลันพรึง และสามารถเอาชนะสิ่งที่รุมเร้าได้ อย่างง่ายดาย ผมกำลังอธิบายถึง mindset จูนจิตใต้สำนึก ที่เราไม่รู้ว่า เรากำลังโหยหาความสำเร็จ โหยหาความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ในแบบที่ เราไม่รู้ตัว เมื่อใดก็แล้วแต่ ที่เราถูกเชื่อมต่อ กับระบบอันแสนวิเศษ มันกำลังเหมือนเรา กำลังได้สัมผัสกับเวทมนต์ที่วิเศษที่สุด ในโลกแห่งความเป็นจริง เราสามารถเชื่อมโยงความเป็นไปได้ และสามารถที่จะสั่นสะเทือนคลื่นความถี่ จิตวิญญาณสู่ความสำเร็จ หรือสิ่งที่เราปรารถนาได้อย่างง่ายดาย จักรวาลสนองตอบทุกสิ่งที่เราต้องการ จิตวิญญาณของเราก็รู้สึกถึงพลังอำนาจที่แสนวิเศษที่สุด ที่เรากำลังได้รับอยู่ในขณะนี้ และสั่นสะเทือนความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ มาสู่ชีวิตของเรา เรากำลังเข้าสู่สภาวะของชีวิต และพลังที่ไร้ขีดจำกัด ทำให้เราสามารถขับเคลื่อนชีวิต ไปอย่างเป็นอิสระ จากความสับสน ไม่มีความหวาดกลัว วิเศษที่สุดที่จะบอกตัวเอง ในวินาทีนี้ว่า เราได้ค้นพบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ของความอิ่มเอม หรือความเป็นผู้ชนะ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องร่ำรวยในโลกวัตถุเท่านั้น แต่คือการมีความสงบ และความสุขอย่างเยือกเย็น ล้ำลึก คือการใช้ชีวิตด้วยหัวใจ แห่งความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง มีความสำคัญยิ่งใหญ่ กว่าเงินทอง และทรัพย์สมบัติที่เราครอบครอง และมีอยู่ สิ่งสำคัญที่สุด คือเราจะต้องรู้สึกถึงพลังอำนาจหัวใจที่ทรงพลัง เราจะต้องเข้าใจว่า เรากำลังใช้ความรู้สึกของเรา ดึงดูดและสั่นสะเทือนความเป็นไปได้ หรือความจริงให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ในทุกมิติ หรือทุกสภาวะการ นี่คือการเชื่อมต่อที่ผมกำลังส่งคลื่นความถี่พิเศษ ไปยังพวกเราทุกคน เพื่อจะให้สัมผัสกับความเร้นลับของชีวิต และจักรวาล ซึ่งเราทุกคนจะต้องรู้ว่า เรากำลังเข้าสู่วงจรอันยิ่งใหญ่ และมหัศจรรย์ของชีวิตแล้ว ขอเพียงเรามีรอยยิ้ม มีความรู้สึก และค้นพบความรู้ และบทเรียนอันแสนวิเศษ ที่กำลังสั่นสะเทือนจากชีวิตของเรา เชื่อมโยงกับจักรวาล และสั่นสะเทือนความรับรู้ แสนลึกซึ้งจากจักรวาล มาสู่ชีวิตของเรา วันนี้แค่เพียงเราอนุญาต หรือประกาศเจตจำนงกับตัวเอง ทั้งต่อหน้ากระจก หรือในขณะทำสมาธิ หรือในขณะเชื่อมกระแสจิต ถ่ายทอดสัญญาณกับผม ในขณะนี้ว่า เราพร้อมแล้วที่จะสั่นสะเทือนความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ และ เราจะไม่ยอมให้ตัวเราเองลอยไปตามกระแส แต่เราจะทวนกระแส ก้าวสู่ความสำเร็จในแบบรวดเร็ว และประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย เรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังปฏิญาณหรือร้องขอคือสิ่งเดียวกัน เรากำลังร้องขอกับจักรวาลถึงความสำเร็จ และ เราก็ปฏิญาณตัวเอง เราพร้อมแล้วที่จะยอมรับหรือน้อมรับ ด้วยเหตุผลนี้เอง เรากำลังเรียนรู้ถึงการเชื่อมโยงกับจักรวาลอย่างเร้นลับ และลึกซึ้งที่สุด คือการเชื่อมโยงกับชีวิต และ ลมหายใจผ่านการฝึกฝนด้วยการสั่งจิตใต้สำนึก เพื่อเชื่อมกับจิตเหนือสำนึกนั่นเอง วิเศษที่สุดที่เราจะต้องตอบตัวเองว่า เรามาทำอะไรที่นี่ ทำไม เราจึงมาอยู่ที่นี่ และค้นพบตัวเองว่าจุดหมายของตัวเราคืออะไร ทั้งหมดที่ผมถามนี้ เพื่อให้เราตอบกับจิตวิญญาณของเรา เราคือมนุษย์หรือจิตวิญญาณที่เรียนรู้ประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ แห่งการมีชีวิตบนโลกใบนี้ และ เรามาที่นี่เพื่ออะไร หรือทำไม เราต้องมาอยู่ที่นี่ ก็เพราะเรามีความปรารถนาอันสูงส่ง ที่จะได้ใช้ชีวิต และเรียนรู้ประสบการณ์แห่งความเป็นมนุษย์ บนโลกใบนี้ให้คุ้มค่าที่สุด ที่ได้เกิดมา และภารกิจที่วิเศษที่สุดของเรา จะไม่จบสิ้นลงเลย ถ้าเราไม่รู้จักตัวเราเองอย่างแท้จริง จุดมุ่งหมายของเรา ก็คือใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และความอุดมสมบูรณ์ที่สุดที่เราได้เกิดมา ในแบบที่เราเป็นผู้เลือก และในแบบที่เราลงมือกระทำ สิ่งสำคัญที่สุด คือเรากำลังค้นพบการฝึกฝนชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด การให้อภัยจากความอดกลั้น จากความเมตตา จากความสงบสุข จากความเยือกเย็น จากความเคารพนับถือตัวเอง จากความปราดเปรื่อง และสติปัญญาอันล้ำเลิศ ในทุกอย่าง ได้หล่อหลอมให้เรากลายเป็นจิตวิญญาณที่สูงส่ง เพื่อหลุดพ้นไปจากการดิ้นรน ในแบบโลกวัตถุ ในแบบความเป็นปุถุชน ไม่ได้ดิ้นรน เพียงแค่ทำมาหาเลี้ยงชีพ ไม่ได้มีชีวิตอยู่ เพียงแค่ทำงานหาเงินไปวันๆ เพื่อที่จะได้เงินทองไปจับจ่ายใช้สอย และมีชีวิตอยู่ เพื่อได้ครอบครองวัตถุในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทอง ที่ดิน ราชรถ หรือสิ่งทั้งหลาย แต่เรามีชีวิตอยู่เพื่อที่จะสั่นสะเทือนอานุภาพแห่งความเป็นมนุษย์ อานุภาพแห่งความสุข อานุภาพแห่งความรัก อานุภาพแห่งชีวิตยอดเยี่ยมที่สุดให้กับตัวเราเอง และเป็นแบบอย่างหรือประสบการณ์ เป็นแบบฝึกหัดให้กับผู้คนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ด้วยเหตุผลนี้เอง ผมถึงได้พยายามอธิบายว่า ด้วยความรู้สึกอันทรงพลังนี้ เรากำลังสั่นสะเทือนกระบวนการของแรงกระทบ จนอาจจะเกิดลูกโซ่ ให้เกิดความรู้สึก ทั้งในแง่บวก ในแง่ของสิ่งที่วิเศษที่สุด ที่จะเกิดขึ้นในศิลปะแห่งการมีชีวิต ที่เราเรียกว่า The Art of Living นั่นเอง ผมหวังว่าเมื่อเราเชื่อมกับบุคลิกและจิตวิญญาณอันสูงส่งของเรา เราก็จะหลุดพ้นจากความรู้สึกติดค้าง ที่มีอยู่ในใจของเราได้อย่างง่ายดาย วิเศษที่สุดที่เราจะต้องบอกตัวเราเองว่า วันนี้เราจะเป็นผู้ลิขิตชีวิตของเราด้วยตัวเราเอง เราจะเป็นผู้ขีดชะตาชีวิต ลงมือทำในสิ่งที่คู่ควรกับชีวิตของเรา อย่าใช้ความคิดว่าเราต่ำต้อยอย่างเด็ดขาด แต่ในขณะเดียวกัน ก็อย่าโอ้อวดว่าเรามีดีแค่ไหน ลงมือทำด้วยความรัก ลงมือทำด้วยความอ่อนโยน ด้วยความถ่อมตน และเรียนรู้บทเรียนชีวิตมากมาย ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน แต่ละลมหายใจ อย่างเข้าใจและกล้าหาญ ในที่สุด เราก็จะพบวิธีการแห่งการเชื่อม กระบวนการอันยิ่งใหญ่ของเรากับจักรวาล ผมหวังว่าพวกเราจะได้ฝึกสมาธิในระดับของจิตใต้สำนึก เพื่อเชื่อมกับจิตเหนือสำนึก และได้ผลลัพธ์ในการเรียนรู้และศึกษาประสบการณ์อันยอดเยี่ยมจากหนังสือเล่มนี้ ขอเพียงคุณไม่ปิดกั้น คุณไม่ควบคุมอารมณ์ คุณไม่ยึดติด อยู่กับความคิดเก่าๆ และคุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างกระตือรือร้น เต็มไปด้วยพลังอันไร้ขีดจำกัด ไร้ขอบเขต และเพื่อให้ได้ผลที่รวดเร็ว มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมจะส่งคลื่นความถี่พิเศษ รวมถึงรายละเอียดของสนามพลังงาน ที่เกี่ยวกับการปรับวงจรพิเศษจากคลิปใน YouTube ไปให้พวกเราด้วยเช่นกัน เพื่อช่วยให้เราสามารถยกระดับจิต วิญญาณให้สอดคล้องกับความสำเร็จ และความโชคดีของพวกเราทุกคนให้รวดเร็วที่สุดเหมือนที่ผมได้รับ ขอให้พวกเราได้รู้สึกถึงความมหัศจรรย์ที่เรากำลังเรียนรู้ร่วมกันอยู่ขณะนี้ ความมหัศจรรย์นี้ การที่คุณไม่ยอมจำนน คุณไม่เคยพ่ายแพ้ต่อสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ ความลับอันยิ่งใหญ่ของชีวิต คือไม่มีอะไรให้คุณกลัว ไม่มีอะไรให้คุณต้องรู้สึกผิด แค่ให้อภัย แค่ยอมรับความจริง แค่ลงมือทำในสิ่งที่วิเศษที่สุด เพื่อคุณจะเป็นผู้รับคืนกลับอย่างท่วมท้น ด้วยพลังจิตแห่งวิญญาณของคุณ ได้รับการสรรสร้าง หรือได้รับกระตุ้นอย่างลึกซึ้ง ซึ่งทำให้สิ่งที่เราโหยหา สิ่งที่เราติดค้างอยู่ในใจ สลายไปอย่างฉับพลัน ผมพยายามอธิบายถึงกระบวนการแห่งการตั้ง mindset จิตวิญญาณ หรือจิตใต้สำนึก เพื่อให้รู้สึกว่า เราพร้อมแล้วที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต เมื่อใดก็ตาม ที่เราทำในสิ่งที่วิเศษที่สุด สิ่งที่ดีและมีคุณค่าที่สุด ความสำเร็จนั้นก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม และตั้งระบบ mindset จิตวิญญาณ หรือจิตใต้สำนึก จะเป็นบริบทเบื้องต้น ให้พวกเราทุกคนได้เรียนรู้ประสบการณ์แห่งชีวิตที่ล้ำลึก และดื่มด่ำที่สุด เรียนรู้ ความรู้สึกที่เข้มแข็ง และทรงพลังจากการที่พวกเราทุกคนกำลังค้นพบชีวิตที่ยิ่งใหญ่ด้วยตัวเราเอง ชีวิตมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับตัวเราตลอดเวลา ผมได้รับตลอดเวลาจากรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ การคิดบวก การสลายอารมณ์บางอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจ จากความมีสติ จากความรู้สึกว่าเรากำลังค้นพบวิธีการใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างง่ายดาย และอย่างรวดเร็วที่สุด เมื่อเราค้นพบกระบวนการแห่งการหลุดพ้นไปจากโลกใบเก่า เราก็อยากใฝ่หาความสมบูรณ์แบบ การติดยึดอยู่กับความสมบูรณ์มากเกินไป จิตของเราก็จะอยู่กับความรู้สึกบกพร่อง ไม่ได้ดั่งใจ และพฤติกรรมที่ออกมา คือเรารู้สึกว่าเราจะต้องไล่ล่าความสำเร็จ หรือความโชคดี จนลืมคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ หรือคุณค่าของชีวิต และสิ่งที่เรามีอยู่ ผมหวังว่าการฝึกฝนเพื่อขยายการตระหนักรู้ หรือการตื่นตัวในระดับญาณปัญญา น่าจะเป็นสิ่งวิเศษที่สุดสำหรับพวกเราทุกคน ที่กำลังฝึกฝนกระบวนการแห่งการตั้งรหัสชีวิต สู่ความสำเร็จแบบไร้ขีดจำกัด ขอเพียงเรารู้สึกถึงความสำเร็จ หรือความสำคัญนั้นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกศรัทธา และไว้วางใจชีวิต เราสามารถค้นพบอารมณ์ และปล่อยวางความรู้สึก หรือความคิดได้อย่างง่ายดาย ทั้งรู้ทันความคิด รู้ทันความรู้สึกในแบบที่เราไม่ตกอยู่ภายใต้ การถูกครอบงำของอารมณ์ และความคิด การฝึกฝนทางจิตวิญญาณ ในระดับของการจูนจิตเหนือสำนึกนี้ จะเป็นวิทยาศาสตร์แห่งปัญญา แห่งสติปัญญา จะเป็นศิลปะแห่งการเรียนรู้ในเวทมนต์ยุคใหม่ ที่เต็มไปด้วยความรับรู้ของชีวิตอันลึกซึ้ง พวกเราจะหลุดพ้นไปจากตัวตนเก่า ความคิด ความแคลงใจ จะไม่ทำให้เราถูกฉุดรั้ง หรือถูกครอบงำจากความรู้สึกผิดอีกต่อไป เราสามารถได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนา เราไม่ควรไปตัดสินชีวิต หรือสิ่งใดๆที่เกิดขึ้น หากแต่เราจะต้องยืนหยัด พิสูจน์ถึงความเชื่อ ความคิด หรือศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ของเรา ให้กับผู้คนในโลกนี้ได้รับรู้ เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เราใช้ชีวิตอย่างไร คำตอบนี้พวกเราจะค้นพบได้ด้วยการใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด ลงมือทำ และหลุดพ้นจากความคิดเก่าๆ ความคับแคบของอารมณ์ หรือความคิดจะสลายไป เมื่อเราเรียนรู้ความสงบ ความสุข ความรัก การแบ่งปัน ความเมตตา ความสงสาร ความจริงใจ และความกรุณาทั้งหมดนี้ จะทำให้เราค้นพบชีวิต หรือศักยภาพที่ยอดเยี่ยมได้อย่างง่ายดาย เปลี่ยนโลกในใจคุณ เปลี่ยนจิตสำนึกของคุณให้เป็นจิตสำนึกใหม่ New Consciousness เราจะพบว่า วันนี้เราสามารถเลือกที่จะปล่อยวางอดีต และไม่เสียเวลาพร่ำบ่นกับปัจจุบัน และไม่ต้องกลัวกับอนาคต เรามีชีวิตอยู่เพื่อเป็นอิสระจากความตึงเครียด ในชีวิตประจำวัน เรามีชีวิตอยู่เพื่อได้ค้นพบตำนาน และตัวตนที่แท้จริงของเราที่อยู่เหนือร่างกาย และเรามีหน้าที่ปลุกเร้าให้จิตวิญญาณดวงนี้ หรือตัวเราได้ตระหนักรู้ถึงคุณสมบัติอันยิ่งใหญ่ ที่สุดที่เขามีอยู่ นั่นคือความรับรู้ในแบบของจิตวิญญาณ ในแบบของคนที่หลุดพ้นไปจากความโง่เขลา ความหยาบกระด้าง หลุดพ้นไปจากความคิดลบ และมีชีวิตอยู่ในแบบของคนที่แบ่งปันให้กับผู้คน ทั่วทั้งจักรวาล คือสิ่งที่วิเศษที่สุด ที่เราจะต้องรู้สึกว่า เรากำลังสัมผัสประสบการณ์ที่วิเศษที่สุด สำหรับการได้เกิดมา คือประสบการณ์ที่ทำให้เราหลุดพ้นไปจากชีวิตเก่า หลุดพ้นไปจากตัวตนเก่า สิ่งที่เราทำอยู่นี้คือการสวนทาง ไม่ลอยตามน้ำ หรือกระแส ไม่โล้ไปตามแรงลม หวังว่า พวกเรากำลังค้นพบความปรารถนาอันแรงกล้า ที่จะขัดเกลาดวงวิญญาณของเราให้พบกับความสุข และความสงบที่แท้จริง จากการครอบครอง การดิ้นรนหาเงินทอง และ การมี อาจจะเป็นสิ่งที่เราไล่ล่า หรือรู้สึกว่าเราคู่ควร แต่ถ้าพลังอำนาจของการเข้าใจวัตถุธาตุหรือเงินทอง ไม่ได้เป็นความเข้าใจอย่างถูกต้อง ว่าเรามีเงินทอง เพื่อจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราบรรลุถึงความเป็นมนุษย์ หรือบรรลุถึงความรู้แจ้งแห่งชีวิต เราจะใช้เงินหรือวัตถุธาตุทั้งหมด แก้วแหวนเงินทอง ทรัพย์สมบัติ ในแบบของคนที่ขาดแคลนและหิวกระหาย ถ้าเราอิ่มเอมในชีวิต ถ้าเรารู้สึกถึงความสงบสุข และชีวิตที่ทรงพลังจริง เราจะใช้ชีวิตในแบบของคนที่ไม่ติดยึด กับเงิน หรือวัตถุธาตุ หรือแม้แต่การครอบครอง ในขณะที่เราหลุดพ้นจากการครอบครอง และความรู้สึกว่า เราเป็นเจ้าของ เราจะค้นพบสัจธรรมที่เหนือกว่า ก็คือ สรรพสิ่งเป็นหนึ่งเดียวกันกับจักรวาล และตัวเราก็เป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง เราไม่จำเป็นต้องร้องขอ เรียกร้อง หรือตัดพ้อ พร่ำเพรื่อกับโลก หรือจักรวาลอีกต่อไป เพราะ เราจะได้รับในสิ่งที่เราคู่ควร เราจะได้รับในสิ่งที่เราร้องขอ หรือสิ่งที่ชีวิตเรา ควรจะได้รับ และเราจะรู้ความจริงของชีวิตอย่างลึกซึ้งขึ้น เมื่อเราได้สัมผัสกับความรู้สึก และสติปัญญาของเราอย่างแท้จริง หวังว่าการเรียนรู้ การสั่งจิตใต้สำนึกในบริบทนี้ จะทำให้เราเติมเต็มสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราติดค้างอยู่ในความคิดหรืออารมณ์ ของเราได้อย่างง่ายดาย ผมหวังว่า จะถ่ายทอดสัญญาณนี้ในโอกาสต่อไป เพื่อให้เราข้ามพ้นความคิด หรืออารมณ์บางอย่าง ที่คอยปลุกปั่นซ้ำเติมใจของเราให้เศร้าหมอง ไม่มีวันที่เราจะต้องยอมจำนน หากยังไม่ถึงซึ่งปลายฝัน เราจะไม่มีวันล้มเลิกกลางคัน อะไรที่มันอาจจะไม่ดีนักในตอนนี้ จิต อาจจะต้องดูไปอีกระยะหนึ่ง อีกปีสองปี เราแค่ไว้วางใจศรัทธา และเชื่อมั่นว่าในที่สุด เราจะประสบความสำเร็จ เราจะใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าที่สุด เพราะชีวิตนั้นแสนสั้น เพราะเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ในเวลาที่จำกัดจำเขียด เราจึงต้องใช้เวลาที่จะประสบความสำเร็จ และความอุดมสมบูรณ์ หรือความโชคดีให้เร็วที่สุด ผมหวังว่าจะเป็นวิธีการแห่งการถ่ายทอดสัญญาณ และการจูนจิต พวกเราทุกคน เพื่อค้นพบพลังอำนาจแห่งความสำเร็จ และความสุขได้อย่างง่ายดาย ขอเพียงเราไม่ติดยึดอยู่กับความคิด หรืออารมณ์ที่คอยปลุกปลั่น ให้เราต้องเศร้าหมอง ทุกข์ทรมาน จงกล้าทำในบางสิ่งในบางอย่างที่คู่ควร จงปลดปล่อยพลังแห่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของคุณ ออกมาทั้งหมด และจงจัดเรียงถักทอจิตวิญญาณ หรือหัวใจอันยิ่งใหญ่ของคุณ เพื่อให้สั่นสะเทือนผู้คนและโลกใบนี้ไปตลอดเวลา เพื่อให้สั่นสะเทือน สะท้อนกลับ reaction มาหาตัวเราเอง และเมื่อนั้น เราจะได้รับสิ่งที่เราปรารถนา ความสำเร็จหรือสิ่งที่วิเศษที่สุด จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอย่างไม่มีข้อแม้ใดๆ อย่างง่ายดาย หวังว่าเราจะได้พบกับประสบการณ์แห่งการตื่นตัวทางจิตวิญญาณครั้งนี้ พร้อมๆกัน และติดตาม Mindset จูนจิตใต้สำนึก เพื่อเชื่อมกับ Mindset จูนจิตเหนือสำนึกในตอนต่อไป ซึ่งจะเป็นการเริ่มต้นของการเชื่อมโยงชีวิตที่ลิขิตได้ในแบบที่พวกเราทุกคนสามารถเลือกค้นพบตัวเอง และเลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราปรารถนาได้อย่างง่ายดาย จงเป็นดั่งผู้เลือก จงใช้ชีวิตในแบบที่ไม่ต้องรอคอยที่จะถูกเลือก ชีวิตของเราทุกคนก็จะพบกับความสำเร็จ ความโชคดีได้อย่างง่ายดาย ด้วยความรักและความเคารพจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER
ผมชอบพูดเสมอว่า ความใฝ่ฝันไม่มีวันหมดอายุ ไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ได้ลงมือทำ แต่มันหมายถึงว่าเราทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดลมหายใจ หรือลาลับจากโลกนี้ แต่สำหรับผมมันหมายถึงการพิชิตหัวใจตัวเอง ถ้าบอกว่าการไปพิชิตเอเวอเรสต์คือการพิชิตหัวใจตัวเอง ก็คงกล่าวไม่ผิดนักเพราะมันคือความรู้สึกเช่นนั้นจริงๆ ผมอยากให้พวกเราทุกคน ได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่เป็นการพิชิตหัวใจตัวเองที่จุดสูงสุดของโลกที่เอเวอเรสต์นั่นเองครับ